ตำบลพังเคนเป็นหนึ่งใน4ตำบล ในเขตพื้นที่อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี มีอาณาเขตพื้นที่อยู่ติดกับท้องถิ่นใกล้เคียง ดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับแนวเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลกองโพน และเทศบาลตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐ ทิศตะวันออก ติดต่อกับแนวเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล และองค์การบริหารส่วนตำบลกองโพนอำเภอนาตาล ทิศใต้ ติดต่อกับแนวเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเจียด และเทศบาลตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐ ทิศตะวันตก ติดต่อกับแนวเขตของเทศบาลตำบลหัวนา และองค์การบริหารส่วนตำบลแก้งเหนืออำเภอเขมราฐ โดยตำบลพังเคนอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ไปทางทิศตะวันออกเป็นระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร การคมนาคม โดยเริ่มจากตัวเมืองอุบลราชธานี ใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2050 สายอุบลราชธานีเขมราฐ ก่อนถึงอำเภอเขมราฐประมาณ 13 กิโลเมตร บริเวณบ้านด่านหัน ตำบลพังเคน แล้วเลี้ยวขวาเข้ามาตามถนนชนบท ซึ่งถนนบริเวณตำบลพังเคน จะมีความสวยงามสะอาด และมีไฟส่องสว่างยามค่ำคืน ตำบลพังเคน มีหมู่บ้านจำนวน 19 หมู่บ้าน และประชากรทั้งสิ้นจำนวน 11,404 คน โดยแยกเป็นชายจำนวน 5,720 คน เป็นหญิงจำนวน 5,684 คน และมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 3,570 ครัวเรือน ด้านเศรษฐกิจ ประชากรในตำบลพังเคน ประกอบอาชีพที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรรม การทำนา การเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจทั่วไป อาชีพค้าขายสินค้าด้านหัตถกรรม ทอผ้า ตีเหล็ก จักสาน และอาชีพสินค้าชุมชน เช่น สินค้าโอท็อป การแปรรูปอาหารขายในตลาดชุมชนเป็นต้น การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลพังเคนจำนวน 15 คน คือ ครูขอ และครูขอขยายผล ซึ่งได้รับการอบรมตามหลักสูตร ผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล ได้ร่วมกับผู้นำชุมชน ประชาชนในหมู่บ้าน และภาชีเครือข่ายการพัฒนา โดยการขับเคลื่อนกิจกรรมของหมู่บ้านและตำบล จะยึดหลักบวรในการทำงาน มีการบูรณาการทำงาน โดยการนำทุนด้านต่างๆ ที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น ทุนมนุษย์ ทุนเงิน ทุนธรรมชาติ ทุนสังคม และทุนกายภาพ
อำเภอนาตาลผู้คนกล่าวขานมานานหลายปี งานบุญประเพณีคนทุกถิ่นที่ได้มาเที่ยวยน นาตาลน้องใหม่ขอฝากชื่อไว้ในใจทุกคน ชาวนาตาลทั้งสี่ตำบล ขอบคุณทุกคนที่ได้มาเยือน สวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์รัตนมูล กำนันตำบลพังเคน ในฐานะ ครูขอนะครับที่ได้รับการอบรมมาจากจังหวัด ก็จะได้นำความรู้ที่ได้อบรมมา ไปพัฒนา หมู่บ้านชุมชนในเขตตำบลที่รับผิดชอบ ในกรอบหรือมิติ 4 มิตินะครับ อันนั้นก็คือมิติสังคม เศรษฐกิจ การศึกษาวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงในด้านที่ เจริญขึ้นหรือเรียกว่าพัฒนา เต็มศักยภาพ ความรู้ความสามารถที่มีและที่ได้รับ อบรมมานะครับ
การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน ด้วยการสร้างพลังชุมชน ใช้พลังชุมชน ในการพัฒนาชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โครงการและกิจกรรมที่บูรณาการ การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีดังนี้ การปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร แบ่งปันกล้าไม้จากโคกหนองนาสู่ประชาชนโดยรอบ ถนนสายวัฒนธรรมแบ่งปันน้ำใจให้ครัวเรือนเปราะบาง สร้างอาชีพสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทุกหมู่บ้าน และจัดแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด การเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยตำบลพังเคนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ใน 3 มิติ ดังนี้ มิติด้านความมั่นคง ตำบลพังเคน มีความมั่นคงทางด้านชุมชน ชุมชนมีความสะอาด มีสภาพแวดล้อมที่ดี ประชาชนมีรายได้ที่มั่นคง และอยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามัคคี เกื้อกูล ประชาชนมีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตย มีการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาของตำบล และมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มิติด้านความมั่งคั่ง ตำบลพังเคน มีการผลิตสินค้าทั้งทางด้านการเกษตร ด้านอุตสาหกรรมและหัตถกรรม มีการจำหน่ายและการบริโภคภายในชุมชน เสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชน มีการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนชุมชนที่มีธรรมาภิบาล และมีกลุ่มหรือเครือข่ายด้านเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง
สวัสดีครับ ศักดิ์ศรีต่อต้น ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 13 บ้านบาหลวง ตำบลพังเคน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านบาหลวง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ปัจจุบันมีสมาชิก 96 ราย มีเงินทุนหมุนเวียนประมาณ 450,000 บาท โดยจากการออมทรัพย์ของสมาชิกและการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกภายในกลุ่ม มีคณะกรรมการบริหาร 15 ท่าน โดยยึดหลักคุณธรรม 5 ประการ และยังมีสวัสดิการให้แก่สมาชิก 1. มีเงินสงเคราะห์ศพ 2. เฉลี่ยคืนสมาชิก 3. ทุนการศึกษา 4. สาธารณประโยชน์ และยังมีทุกภาคส่วนเข้ามาส่งเสริมให้ความรู้คำแนะนำให้กับคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ของหมู่บ้านโดยสม่ำเสมอมาครับผม
มิติด้านความยั่งยืนประชาชนในตำบลพังเคน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจริง มีการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเอง มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน
นามของเองก็คือบรรจงสายทองเลยค่ะ บ้านสง่าตำบลพังเคนใจมักมักสวนมักหลาย การเฮ็ดการทำก็คือเริ่มมาจากแต่พ่อแต่แม่พู้นล่ะค่ะ ที่นี่มันก็เป็นผลพลอยได้นะคะเป็นหยังคือติดตาม เพราะว่าตลาดเราก็บ่ค่อยได้ไปถ้าเรามีในจุดนี้มีบักพริกผักพายมีผักมีหญ้าเราจะปลูกเป็นช่วงเป็นช่วงทุกอย่างคือ อันนี้บักแตงปลูก300เมตรบักถั่วก็300เมตรเอาบวกก็ไปต่อยอดต่อยอดให้ค่ะ ที่นี่เงินเราก็บ่ขาดมือเด้อค่ะก็เมื่อยอยู่ดอกทั้งเมื่อยแต่ว่ามันก็ให้กำลังใจเราก็หายเหนื่อยค่ะ เวลามันปลดหนี้ปลดสินเราได้เล็กๆน้อยๆก็แก้ขัดเราได้นี่คือสิ่งที่ได้รับเต็มๆเลยค่ะ จากยายนี่ล่ะเราเฮ็ดทำได้เรามีความคิดความสมองเราก็บ่ว่างทางอื่นเราก็จะปลูกฝังให้มันพัฒนาเจ้าของดีขึ้นค่ะ การปลูกฝังนี่ก็ใช้แบบว่าให้มีแนวช่วยนำแหน่ก็คือหมายถึงว่า เทคโนโลยีรุ่นใหม่ค่ะ คือบ่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าท่อ PVC คือว่าคำแนะนำจาก YouTube จากหลายๆต่างๆเราก็เอามาแปรปรุงขึ้นมาค่ะ ก็เลยเป็นการแบบว่าพัฒนาโดยที่ว่าเราจะเป็นคนที่บ่ด้อยค่ะ เป็นคนแบบว่าบ่ด้อยการพัฒนาทางตนเองค่ะช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งครอบครัวบ่ว่าทั้งครอบครัวเขาลูกเต้าเขาก็ไปหาเงินหาทองเขาก็ได้หมายถึงว่าเขาก็ช่วยตัวเองของเขาเขาก็ช่วยตัวเองเขาก็เกิดความเกิดมีสติมีปัญญา มีความอยู่รอดของครอบครัวก็มีความสุขขึ้นไปจนฮอดลูกฮอดหลานค่ะ
ตำบลพังเคน ตำบลเข้มแข็ง การพัฒนาที่ยั่งยืน